สวัสดีวันพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ เมื่อเช้านะคะ คุณลูกค้าเขาถามเดือนมานะคะว่า เขานะคะต้องการนะคะทำประกันสุขภาพให้กับหลานสาวเขาที่อายุสามขวบนั่นเองค่ะ แต่ว่าเคยมีประวัติในเรื่องของการรักษาโรค RSV มาก่อนนะคะ บริษัทนะคะจะรับประกันไหมนะคะ เดือนก็ได้ให้คำแนะนำไปนะคะว่า ถ้าลูกค้ามีประวัติในเรื่องของการรักษา RSV นะคะเราต้องเปิดเผยประวัติไปนะคะ ผลการพิจารณาในเรื่องของการรักษานะขึ้นอยู่กับนะคะ ประวัติของน้องนั่นเองนั่นนะคะ ในเรื่องของการทำประกันนะคะ เพราะว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะว่าโรค RSV เป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เขาอาจจะยกเว้นโรคนี้ไปก่อนค่ะ แต่ก็ให้การรักษาโรคอื่นนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะที่จะวางแผนให้กับน้องๆเนาะตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนถึงห้าขวบนะคะ ตอนนี้ไทยประกันชีวิตของเราก็มีแผนประกันสุขภาพนะคะ เป็นทางเลือกในส่วนของ ดีดัก นะคะ ก็คือว่าจ่ายเบี้ยประกันที่ถูกลงนะคะ ก็ได้ความคุ้มครองวงเงินรักษาเหมาจ่ายหลักล้านได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ